คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
ปลากระป๋องตาโลมา This Love บทนำ เคยได้ยินมาบ้างว่า เรื่องบางเรื่องถ้าเก็บเอาไว้เป็นความลับนั้นน่าตื่นเต้นกว่า แต่เรื่องบางเรื่อง ถ้าไม่พูดออกไปนั้น บางทีก็ทำให้อึดอัดเหมือนกันนะ แต่สำหรับกระป๋องนะ เขาไม่สนใจหรอก แค่ที่เป็นอยู่ทุกวันมันก็ดีมากแล้ว บางสิ่งบางอย่าง รวมถึงบางเรื่องราว อาจจะต้องดูความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมด้วย คุณเมย์รบกวนเรียกคุณปาฏิหาริย์เข้ามาพบผมหน่อย ได้ค่ะคุณนาวี เสียงของคนที่อยู่ห้องหลังประตูไม้ดำเรียกสายตาพนักงานหลายคนที่นั่งอยู่ไม่ไกลจากเจ้าของชื่อ ที่โดนเรียกให้หันมามองที่เขาด้วยแววตากังวลใจ ชายหนุ่มตัวเล็กใบหน้าหวานใส รับรู้ได้ถึงความเป็นห่วงจากผู้พี่ๆได้อย่างเต็มที่ เพราะทุกคนรู้ดีว่าผู้ชายที่เป็นเจ้าของเสียงทุ้มห้าวนั่นเป็นใคร และเขาคนนั้นน่ากลัวมากแค่ไหน พี่เมย์เลขาส่วนตัวของคุณนาวี หันมามองหน้าเขา พร้อมกับส่งยิ้มเจือนๆมาให้ ปาฏิหาริย์เองก็ยิ้มตอบเธอกลับไป หัวใจในตอนนี้เต้นแรงพอสมควรเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดข้อผิดพลาดอะไรกับงานที่เพิ่งส่งเข้าไปให้ตรวจหรือเปล่า น้องป่องเร็วๆค่ะ อย่าคุณเขารอนาน ครับครับไปเดี๋ยวนี้เลย น้องป่องของผู้พี่ๆรีบหยิบสมุดโน้ตเล่มเล็กกับดินสอกดคู่ใจติดมือมาด้วย เขาเตรียมไปเผื่อไว้ว่า คุณนาวีที่ทุกคนเกรงกลัวมากนั้นจะให้แก้ไขงานตรงส่วนไหน สู้ๆนะน้องป๋อง ครับพี่อ้อ ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก ยิ้มไว้ยิ้มไว้ จบจากการตอบรับของพี่อ้อ พี่ศิลป์ที่นั่งอยู่โต๊ะอีกฝั่งหนึ่งก็พูดให้กำลังใจตามมา ปาฏิหาริย์หนีบเอาสมุดบันทึกไว้ที่ใต้รักแร้ แล้วกำมือทั้งสองข้างยกขึ้นเสมอออก เพื่อบอกว่าเขาพร้อมสู้แล้ว ว่าแต่จะให้สู้กับอะไรล่ะ ไปนะครับ สู้กับคุณนาวีน่ะเหรอ ไม่ไหวหรอกใครจะไปกล้าเล่า กกกกกเชิญ เสียงอนุญาตจากคนด้านในห้วนสั้น แต่มันก็ไม่เคยยาวไปกว่านี้อยู่แล้วนี่นา คนโดนเรียกพบไม่ได้สนใจจะรอให้คำอนุญาตของเจ้านายเขายาวกว่านี้หรอก พอถ้ารอก็คงต้องรอยันชาติหน้ากันเลย เพราะคุณนาวีนะ พูดยาวๆไม่ค่อยเป็นหรอก ยกเว้นเรื่องงานน่ะ เจ้าของชื่อเล่นว่ากระป๋องเดินตรงเข้าไปหยุดอยู่ที่หน้าโต๊ะทำงานตัวใหญ่ ใหญ่กว่าโต๊ะของเขาประมาณครึ่งโต๊ะได้เลย แต่ถึงแม้โต๊ะของเจ้านายจะใหญ่แค่ไหน ก็เต็มไปด้วยเอกสาร แปลนบ้านและอะไรต่ออะไรมากมายไปหมด แทบไม่เหลือพื้นที่ว่างเลยด้วยซ้ำ เห็นแล้วกระป๋องก็ไม่คิดจะอิจฉาความใหญ่โตของโต๊ะของคุณนาวีเลยสักนิด คุณนาวีเรียกผมมีอะไรเหรอครับ จบคำถามของเขา คุณนาวีก็เงยหน้าขึ้นมามองกันเพียงเล็กน้อย ก่อนจะก้มลงไปอ่านเอกสารที่เจ้าตัวเขาอ่านอยู่ต่อ แต่ปากบางก็ขยับพูดเรียกให้กระป๋องเข้าไปพบ แบบบ้านที่คุณส่งมาให้ผมเมื่อเช้านี้ ลูกค้าต้องการให้แก้ไขส่วนของห้องครัวและชั้นล่างของบ้านนิดหน่อย แบบนั้นเหรอครับ กระป๋องขมวดคิ้วยุ่ง ในตอนที่ฟังเจ้านายพูดจบ แปลกใจเหลือเกินว่าทำไมถึงโดนแก้อีกแล้ว แก้มา3 รอบแล้วนะ ตามที่ลูกค้าต้องการเลยด้วยซ้ำ แถมเขาโทรไป confirm กับลูกค้าด้วยตัวเองแล้วนะ ไม่ค่อยเข้าใจเลยจริงๆ แต่ที่น่าแปลกใจกว่าทั้งหมดทั้งปวงคือ ข้อมูลที่อยู่ในเมลกลางเหรอครับ เมลผม อ้าว ทำไมลูกค้าไม่ติดต่อเขาโดยตรงกันนะ ถ้าอย่างนั้นรบกวนคุณนาวี forward เมลให้ผมทีได้ไหมครับ ได้สิ คุณนาวีตอบรับสั้นๆเช่นเดิม กระป๋องเองก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรเช่นกัน แบบนี้แหละ คุณนาวีตัวจริงเสียงจริง ถ้าพูดมากกว่านี้นะ เขาจะเป็นอีกคนไป มีอะไรอีกหรือเปล่าครับ ไม่ ถ้าอย่างนั้นผมออกไปได้หรือยังครับ คุณนาวีเงยหน้าจากกองเอกสารมาสบตากับเขา ดวงตาคู่คมดูคู่นั้นทำให้ใครหลายๆคนกลัว เขาเองก็แอบหวั่นๆไม่น้อยเลย มีอะไรหรือเปล่าครับ เปล่า คุณไปทำงานเถอะ ครับ กระป๋องพยักหน้ารับ ก็จะได้ออกจากห้องทำงานของเจ้านายมา มีสายตาของพี่ๆด้านนอกจับจ้องเขาอยู่ คนขี้เล่นอย่างกระป๋องจะออกไปแบบธรรมดาก็คงไม่ได้ เอาล่ะวะ ทำหน้าเศร้าซะหน่อยดีกว่า โอ้น้องป๋อง โอ้โอ้ไม่ต้องรอนะลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจ้านายแค่อยากให้งานออกมาดีเอง พี่อ้อเป็นคนแรกที่ลุกขึ้นมากอด มาลูบหลังให้เขา กระป๋องคนซนอยากจะหัวเราะเสียเหลือเกิน คราวนี้โดยเรื่องอะไรอีกล่ะใหญ่ลูกค้าคนเดิมไหมเนี่ยฮะ ก็ครับ อะไรของนางวะ แก้แล้วแก้อีกหลายรอบแล้วนะ เฮ้ย พี่ศิลป์เข้ามาสมทบการบ่นลูกค้ากับพี่อ้ออีกคน ต่อจากนั้นก็เป็นพี่คนอื่นๆที่เข้ามาร่วมวงด้วย มันจะเรื่องมากอะไรขนาดนั้นวะ จะสร้างบ้านหรือว่าสร้างสรรค์ถามจริง แก้บ่อยนี่คิดเงินสัก10 ล้านดีไหมวะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ ไม่ทำเสียงอ่อยสิลูก แม่แม่ใจเจ็บหมดแล้ว พี่อ้อกอดเขาแน่นขึ้นกว่าเดิม ทำเอากระป๋องแทบหายใจไม่ออก อยากบอกพี่อ้อเหลือเกินว่า พอแล้ว ป๋องจะตายก่อนได้แก้งานแล้วครับ เลี้ยงหนมป๋องหน่อยจี เอาสิ อยากกินอะไรบอกมาเลย พี่อ้อรับคำทันที แต่พี่แกก็ไม่คิดที่จะเสียเงินคนเดียวหรอก ไอ้ศิลมาเลย ลงขันมา เลี้ยงหนมปลอบใจลูกกูหน่อย โถย ก็นึกว่าจะจ่ายเอง เอาไป20กินเยอะเดี๋ยวอ้วนนะป๋อง โถย ไอ้งก พี่อ้อบ่นให้กับพี่ศิลก่อนจะหันมาสนใจเขาต่อ อันนี้40 บาท เอาไปซื้อลูกอมกินนะลูก แหมอีเจ นี่ก็นึกว่าจะให้น้องมาสัก200 102อะไรเงี้ย ไม่ได้หรอก กินเยอะเดี๋ยวอ้วนนะลูกนะ <laughs> ขอบคุณนะครับ งั้นป๋องไปซื้อขนมกินก่อนนะ ได้เงินกินขนมแล้วก็ยิ้มกว้างจนได้ ยกมือโบกลาพี่ๆด้วยความทะเลน พาให้คนเป็นพี่ทั้งสองคนหันมามองหน้ากันด้วยความสงสัย ตกลงมาเศร้าจริงเปล่าวะเนี่ย สภาพไม่น่าจะจริงอ่ะ แม่มึงโดนหลอกอีกแล้วล่ะกูว่า เออ ไม่เป็นไร ลูกกูหลอกกูยอม เฮ้ๆไปดีกว่า คนโดนรู้ทันยิ้มกว้างจนแก้มสองข้างยกสูง เจ้าคนขี้แกล้งรีบเดินออกจากออฟฟิศเพื่อไปร้านสะดวกซื้อที่หน้าตึกทันที เขาอยากกินไอติมรสมะนาว จะได้มีแรงสู้กับงานต่อ บ่าย 3:20 น.กระป๋องตัวน้อยๆของพี่ๆก็ส่งไฟล์งานที่แก้ไขอีกครั้งไปให้ลูกค้า เขาโทรคุยกับเธออยู่หลายรอบ เพราะก็ส่งรูปบางส่วนไปให้ดูแล้ว ทางฝั่งลูกค้าเองก็ confirm มาว่าถูกต้องตามความต้องการ แต่กระป๋องก็ยังไม่มั่นใจมากนักหรอกว่า งานครั้งนี้จะผ่านแน่หรือเปล่า ลุ้นเอาละกันนะ ป๋องส่งแล้วเหรอ ครับพี่ศิลป์ รอดูเลยว่าคุณนายเธอจะมีอะไรให้แก้ไขอีก กระป๋องพยักหน้ารับคำของพี่ศิลป์ถ้าต้องแก้ไขครั้งนี้ จะลองขอคุณนาวีให้พี่คนอื่นๆทำแทนดูแล้วล่ะ เผื่อว่าลูกค้าอาจจะไม่ชอบไอเดียของเขา คุณปฏิหารย์ เย้ย ครับ จังหวะที่กำลังคิดถึงเรื่องงานอยู่ ก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะเจ้านายคนดูเดินออกมาเรียกชื่อกันดันลั่นห้อง พี่ๆที่นั่งอยู่รอบบริเวณพากันก้มหน้าก้มตา ไม่มีใครกล้าเงยขึ้นมามองสถานการณ์ของเขากับคุณนาวีเลย มีอะไรเหรอครับคุณนาวี ฝีมือคุณตกหรือไงฮะ หรือแค่ทำลวกๆทำไมล่ะครับ กระป๋องมองหน้าคุณนาวีอย่างไม่เข้าใจ ทำไมเขาถึงได้โดนถามอะไรแบบนี้ล่ะ งานทุกชิ้นที่ทำก็คือตั้งใจมากๆ ไม่ว่าจะแค่การเลือกบานประตูให้เข้ากับห้องเก็บของของเขาก็ตั้งใจสุดๆ ลูกค้าตีกลับอีกแล้ว คุณควรพิจารณาตัวเองแล้วนะ แต่ผมโทรคุยกับเธอแล้วนะครับ เธอเองก็ confirm มาว่าต้องการแบบนี้ คุณนาวีตอนนี้น่ากลัวมาก แววตาแข็งกร้าวจ้องมองเขาไม่วางตาเลย กระป๋องรู้สึกอึดอัดนิดหน่อย เขาไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้เอาซะเลย คุณจะบอกว่าลูกค้าผิดเหรอ ผมเปล่าคิดแบบนั้นนะครับ เพียงแค่คิดว่าบางทีลูกค้าอาจจะไม่ชอบไอเดียของผมมากกว่า พี่คุณนาวีลองเปลี่ยนคนทำดีกว่าไหมครับ เกือบหลุดปากไปซะแล้ว จะโยนงานหรือไง เฮ้ย กระป๋องแอบถอนหายใจเพียงลำพัง ไม่ครับ แค่เสนอความคิดเห็น ฮึ ปัดภาระ ขอโทษครับ หมดแรงที่จะเถียงในเวลาแบบนี้ ถ้ามาอารมณ์นี้ยังไงก็ไม่ฟังอะไรกันอยู่แล้ว ยอมรับไปง่ายๆจะได้จบ เหนื่อยกับลูกค้าก็จะเบื่อจะแย่อยู่แล้ว ตามผมมา ครับ สองเท้าก้าวเดินตามคำสั่งของเจ้านายคนดุ ปลายเท้ารู้ๆกันอยู่ว่าเป็นที่ไหน ลูกค้าสาวคนนี้กระป๋องก็ไม่รู้เลยว่าเธอเป็นใคร ทำไมถึงได้ป่วนกันมากมายขนาดนี้นะ ทำงานนะไม่เหนื่อยหรอกเจอลูกค้าแบบนี้สิเหนื่อยจนแทบจะขาดใจ ไอติมมะนาวเพิ่มพลังเมื่อกี้คือหมดพลังงานไปเรียบร้อยแล้วล่ะ เหลือแค่ไม้ไอติมไว้ดูต่างหน้าเท่านั้น ปัง เฮ้ย หัวใจกูจะวายอ่ะ เสียงประตูหน้าห้องเจ้านายปิดลงเสียงดังมาก อารมณ์ตอนนี้มันคือห้องเชือดดีๆนี่เอง ลูกกูจะรอดไว้มะมึง อย่าให้กูเจอหน้าลูกค้าคนนี้นะ จะทำอะไรอะเจ้ไหว้แม่งมั้ง อ้อตอบกลับอย่างกวนๆเธอกำลังเป็นห่วงน้องกระป๋องของเธอมากๆ ไอ้สินก็ยังจะมากวนประสาทกันอีก เดี๋ยวแม่ก็ฟาดด้วยไม้บรรทัดฟุตเหล็กซะเลย ภายในห้องทำงานที่ทุกคนคิดว่าเป็นห้องเชือด เจ้าของห้องเดินไปนั่งบนเก้าอี้ทำงานของตัวเองแล้ว ส่วนกระป๋องที่เดินตามเข้ามาไม่หยุด ยืนอยู่ตรงจุดเดิมกับเมื่อรอบก่อนที่เข้ามา เขาก้มหน้ามองปลายเท้าตัวเองด้วยอารมณ์น้อยใจ ปา มานี่สิ ทำไมอ่ะ มาเร็วๆ ก็ได้ คนตัวเล็กก้าวเดินตรงไปหาคนที่เอ่ยเรียกกัน เขายังคงก้มหน้ามองพื้น ไม่อยากเงยมองหน้าเจ้านายจอมดุ แม้รู้ดีว่าตอนนี้ไม่ใช่คุณนาวีไปแล้ว แต่เป็น โหพี่โลใจร้ายอ่ะ โหมดพี่โลมาแฟนของเขาเอง ก็มันเรื่องงานไง คนใจร้ายดึงตัวเขาลงไปนั่งบนตัก โอบมือไปรอบเอวพร้อมกับวางคางเกยไหล่ กดจมูกโด่งลงที่ซอกคอหอม กระป๋องตัวน้อยเอียงคอหลบด้วยอาการแสนงอน แต่ป๋องไม่ได้ทำผิดสักหน่อยอ่ะ เพราะกระเถียงด้วยน้ำเสียงกระเงากระงอด ลูกค้าน่ะเปลี่ยนอะไรก็ไม่รู้ พอแก้ตรงนี้ก็เปลี่ยนตรงโน้น ป๋องไม่อยากทำแล้ว จูจูจูรู้แล้วรู้แล้วพี่ขอโทษ แฟนเก่าพี่โลปะเนี่ย แกล้งกันเหลือเกิน คิดไปเรื่อย ถึงใช่แล้วจะแกล้งเราทำไม พี่โลมาตอบกลับมาด้วยเสียงนุ่มหู พาให้อารมณ์งอแงของกระป๋องเบาบางลง ปา คืนนี้ไปนอนห้องพี่นะ ฟังคำชวนของพี่โลมาจบ เขาก็ยิ้มออกมาจนกว้าง พี่โลมานอนห้องป๋องเองสิ ไม่ไปหรอก ตกลง ห้องเราสองคนน่ะเหรอ ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกันแค่นั้นแหละ คุณปาฏิหาริย์กลับไปทำงานได้แล้ว ครับครับเจ้านาย เรายิ้มให้กันอีกครั้ง แต่ริมฝีปากของกันและกันเบาๆ แล้วกระป๋องตัวน้อยก็พาตัวออกจากตาของคนเป็นแฟน เพื่อกลับไปเป็นเจ้านายกับลูกน้องตามเดิม คุณนาวีคนหน้าดุได้กลับมาอีกแล้ว กระป๋องแอบมองบนไปนิดนึงด้วยแหละ ขี้เก๊กชะมัดเลย อย่าบอกให้ใครรู้ว่าเรารู้สึกต่อกันเช่นไร แค่เรามองตากันก็สั่นสะท้านไปทั้งหัวใจ อย่าให้ใครเห็น ว่าฉันแอบส่งสายตาหวานๆให้ไป เพราะอยากเก็บไว้เป็นเรื่องของเราสองคน สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ Yeah.
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio